พร้อมยัง
สาม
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 สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เทเดนตอนนี้นะครับผมกลับมาจากประเทศตุรกีครับแล้วก็มาถึงบ้านแล้วแล้วก็น้องของผมเนี่ยเขาแบบมาอยู่ที่กระเป๋าไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะแบบคือแกอยากจะเปิดอ่ะแกคิดว่ามีของฝากอะไรข้างในให้แกนะจริงๆแล้วออซุไม่ได้ซื้อให้เจ้าเทีย ไม่มีอะไรที่ข้างในนี่เนี่ยไม่มีอะไรที เนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยจะทำอะไรจะทำอะไรจะแกะเหรอจะเปิดเหรอ <laughs> อ่าสี่ยะทำไงดีนี่ ไม่มี โอเคเปิดก็ได้มาเปิดให้ดูมา เอ้ยดูหน้าดูหน้า อะไร ไม่มีอะไรที่ เออโคตรหนักเลยยิ้มดีใจไม่มีอะไรที่ไหนบอกไว้ก่อนไม่มีอะไรที่ไหน <laughs> พร้อมยัง
สาม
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 สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เธอเดิน <laughs> ไม่มีอะไรที่เสื้อผ้าผมนั่นเลยเดี๋ยวผมจัดก่อนอายมากเลยฝั่งนี้ไม่มีอะไรที ผมเอาผ้านี่ปิดก่อนไม่มีอะไรทีตรงนี้ไม่มีชุดเจ้ายงชุดเจ้าหญิงอะไรไม่มีที อ่ะจุดดูแล้วใช่ไหมฝั่งนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ จะดูฝั่งนี้ไหม
ดู
พร้อมพร้อมเปิดยัง
สาม
พร้อมแล้วใช่ไหม สามสอง
หนึ่ง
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 นี่เป็นไง เป็นไง รักไหมรักไหมบอกก่อนรักไหมรักไหม
รัก
รักเหรอ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน <laughs> ชอบไหมคะ
ตอบ
จะใส่เลยไหมดูกระโปรงดิผมไม่รู้ว่าผมเลือกไซส์ถูกหรือเปล่านะใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้นี่ดูนี่ มีอีกอย่างหนึ่งมา มาดูนี่ นี่ไง กระเป๋าเจ้าหญิง คู่กันกับเสื้อนั่นไงลองใส่ดู อุ้ยสวยไหมคะชอบไหมคะ
ตอบ
แล้วอันนี้ชอบไหมคะเนี่ย
ตอบ
จะใส่เลยไหม ใส่เลยเหรอโอเคงั้นมาใส่กัน นี่ทุกคน นี่ซิปข้างหลังแล้วเป็นไง นี่กระเป๋าด้วยกระเป๋าด้วยค่ะเจ้าหญิงเลยเจ้าหญิงของวะซู นี่ <laughs> โอ้ย โอ้ยรักรักไหมคะ รักไหม
รัก
รักเหรอนี่ดูดูสวยไหมหมุนหมุนหมุน
มึนมึนมึน
เอ๊ะเอ๊ะมึนมึนมึน <laughs> หมุนจนมึนเลย ราคาเนี่ยตัวเนี่ยประมาณพันกว่าๆของไทยได้ห้าร้อยลีราคิดดู นี่เป็นไงชอบไหมคะ
ตอบ
จริงๆคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็แค่ซื้อเสื้อให้กับน้องแบบว่าเซอร์ไพรส์กับน้องอยากจะถ่าย reaction เก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยเออแบบคือน้องกำลังอยู่ในช่วงกำลังน่ารักไงโตขึ้นน้องอาจจะมาเห็นคลิปนี้ก็ได้ใช่ไหมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้บอกกันเลย
จะต้องกันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย